สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ผม วันนี้มาตามน้องกานต์ มาฟังงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ เอฟ ซี กับผมว่าเพิ่นโชคดีบ่ครับ เอฟ ซี ผมได้ยินข่าวว่าซื้อตัวเดียวบอกกลับประสันเจ็ดสองเม็ดเดียวว่าสัตว์ครับ เอฟ ซี ผม ก่อนสิเข้าไปชมคลิปของน้องกานต์ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผมมักกระจัดขัดกระพาน คันมักคันชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันให้กับทางทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพ่อไสวพารวยนะครับเฮ้ย เอฟ ซี ผม ขอกำลังแรงใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะเอ้าน้องกานต์กลับมาพอดีครับ เอฟ ซี ผมฟังน้องกานต์ปฏิวัติสู่ฟังครับ นี่บอกผู้สิมาบอกเลข เออผู้นี่ตีบอกเลขแม่นน่ะ ได้ยินข่าวว่ากำข้าวสารถือสามตัวน่ะ
กา
แม่นบ่
คนละคน
นี่บ่นี่บ่ เออ
อันสามตัวน่ะคนละคน
คนละคนดิ ผู้ใดล่ะผู้ใดกำสามตัวได้
ตัวอันนั้นกลับแล้วกลับ
ฮึ ไปแล้ว
กลับในเมืองแล้วครับ
โอ้ เป็นจังไรก็งวดที่ผ่านมาเคยได้ยินแว่วๆว่าได้คักได้แน่แท้
ในสองตัวถึงแม่ดาจังได้
โอ้
ก็ยังว่าเพิ่นให้สิบห้าแม่นบ่พ่อเฮากันเจ็ดห้าแม่นบ่
เออ เออ
ก็เลยไปซื้อสิบห้าเจ็ดสิบห้าบ่กลับเด้
เออ
วันนี้แม่ก็เลยด่าว่ามึงซื้อเจ็ดห้ามึงก็ไปซื้อเจ็ดสองนะมันเลขตัวเดียวกันสามคู่นี่
โอ้
ก็เลยว่า เอาซื้อก็ซื้อตัวว่าซั่นห้องซื้อแม่
เออ
ซื้อซื้อตัวเอาอันละสองตัวเลยล่ะ
โอ
สามตัวบ่กลับเหมือน้เลยว่าจังซี่
เออ
หนึ่งห้าเจ็ดห้าเจ็ดสองบ่กลับจักตัวเด้อว่าซั่นว่า
โอ้
ถือเลยอีแม่หัวว่าซั่น
ซื้อบ่กลับเลย
ซื้อเร็วบ่กลับยายหัวว่าซั่น
ซื้อบ่กลับตับไงก็เก่าหวาดนี่ <laughs> ถือจังๆ
แม่น
<laughs> เออ
เพราะว่าอั่น เมื่อวานนี่ไปส่งสการลูกสาวก็เลยจับเหรียญปากผีมาให้
อืม
แฟนก็เลยไปเฮ็ดกับหา
ฮะ
เพิ่นเอาไปเฮ็ดให้ก็เลยได้เลขห้าหก อันนี้อันนี้ส่วนตัวเนาะ
เออ
แต่ว่าฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าได้จับกุ้งอยู่
โอ
กุ้งหลายหลายเลขกุ้งมันมีสิบห้า
้ เอา
แม่นสิบห้ากับห้าสี่
กุ้ง กุ้งตัวใหญ่บ่กุ้งน้อย
กุ้งใหญ่
กุ้งใหญ่
กุ้งใหญ่กุ้งน้อยปนกัน
โอ้
แต่ว่าจับนะ
เออ
บัดนี้เลขมันมีสิบห้ากับห้าสี่ ย่านแม่นเลขสิบห้ามันสิต่ำงวดนี้อยู่
โอ้โธ่
ด้านห้าหกนี่คือส่วนตัวเนาะเพราะว่าเรา
โอ้
จับไปส่งสการได้เงินปากผีมาจั่งซี้นะ
โอ้เอาเงินปากผีมาทำพิธีเอา
แม่น
อืม
ถ้าซื้อห้าก็ต้องซื้อสองนำเพราะห้ามันตัวเดียวกันกับสอง
อืม
แม่นเจ็ดห้าแม่บ่ด่าเลยสิบ่ได้เจ็ดสอง
เออ อืม โอ้ถือดาก็ได้เงินซ้ำ <laughs> เออ
ซื้อแบบสุดๆเนี่ยซื้อก็ซื้อตัวว่าซั่นห้องใส่แม่
เออ
สองตัวคูณสองตัวไปเลย
เออ
บนล่างบ่กลับบ่ได้
เออ
เว้าแบบมั่นใจ
เออมันใจแห้งอ่ะ
จึกเลย
เออ
ยายหัวจักตายอยู่ว่าซั่นอีผีบ้าเอ้ยซื้อเลขก็บ่กลับมันออกสองเจ็ดมึงเฮ็ดจังได๋จำแม่มันเนาะ ซื้อแบบความศูนย์ๆน่ะหนูว่า
อืม เออ โอ้เอาเอาไว้ไว้ละอ้าปากจกป้องละบาดนี่ ผู้บอกถือสามตัวไปเลยติ
ไปแล้วครับ
โอ้ ไปอาดลาดเลย
ก็บอก
ว่าฝันฝันได้กุ้งเพิ่นว่าขึ้นนี่
เป็นกุ้งไปจับกุ้ง กุ้งหลายหลายกุ้งน้อยกุ้งใหญ่ร่วมกัน
ปกติเคยฝันเห็นกุ้งบ่เนี่ย
บ่มีแต่แม่ อีแม่เคยฝันแต่ว่าเลขเรามันเข้า
ว่าได้เคยฝันเห็น
นะก็เลยไปเมืองไปเมืองนำมัน
เห็นกุ้ง
ทำนายฝันมันมีสิบห้ากับห้าสี่ใช่ไหม
อ่ะ ออกมา
ออกไหม
ออกมา
เอาจับได้กุ้งมันสิบ่เก้าซะบ่ลูก
จะมาเยี่ยมเลย
ฮะ
ออกแล้วบานเนี่ย
ฮะ จับได้กุ้งมันสิบ่เก้าซะบ่ กุ้งมันเป็นเก้าเด้
บ่รู้ ลูกก็บ่รู้แต่ว่าอยู่ทางนี้มันมันมีเลขสิบห้ากับห้าสี่
อืม
อืม
อ่า
ลูกบ่เคยฝันแหม
อืม
หัวแต่ฝันจั่งซี้นะ
อืม
แต่ว่าให้ว่าให้ว่ามักหาซี่บ่ สิบห้าหาซี่นี่บ่
อืม
คือมัก
อันนี้บ่ทันได้มัก
โอ้
เพราะว่ามันมันบ่ทันได้มั่นใจ
อ่า
แต่อันห้าหกนี่คือแบบ
เลข
ส่วนตัวเรา
เลขเลขเฮ็ดเข้าไปเลขคำพิธีเนาะ
เราเฮ็ดเลขเฮ็ดเอา
อันหนึงหา
เอาเล
อ่า
หาเรื่องนี่หาซี่นี่เป็นเลขฝัน
อ่า
แม่นเลข
อ่าเลข
เพราะว่า
จับกุ้งในทำนายฝันมันมีสิบห้ากับห้าสี่
เขาเจ้ามา เขียนใส่แป้งให้เป็นตัวเลย
อืม
โอ้เลขปากผีบ่ติ
อ่า
อืม
เงินปากผี
เงินปากผี
อืม
อืม ห้าหก
ห้าหกตัวหก
โอ้ห้าหกตัวเดียว
เอาแป้งใส่แฟนเพิ่นเฮ็ดโตเพิ่นเฮ็ดอิหยังข้าวต้มอิหยังบ่รู้เขา
อ่า สายคนละพี่น้องเพิ่นมีวิชาดิ
อืม
อืม
พี่น้องสามารถมาเบิ่งนี่เขาเจ้า
เออ
เพราะเขาเกิดวันอังคารพร้อมคนเกิดวันอังคารมันแข็ง
เขียนใส่แป้งเลย โอ
เออ
แข็งเขาอันนั้นอยู่แล้ว
้
อืม
เอา
อายุ
อืม
เนี่ยนะหน่อย
ประมาณนี้แหละพี่น้อง
อยู่ตำอะไร
อืม
อืม
เนาะ
อืม
อืม
เอาพี่น้อง
อืม
อืม
ต่องวดชุดต่องวด
คุยกัน
เออ
สองงวด
เอา
แต่ว่า อันฝันเมื่อคืนนี่ฝันคักบ่ลูก
จ้าจับกุ้ง
ได้จับกุ้ง
จับกุ้ง
อืม
จับกุ้งหลายหลายมีตัวน้อยตัวใหญ่
อ๋อมันสิบ่เก็ดเก้าซะบ่
อันนี้ลูกก็บ่ทันได้มั่นใจเพราะว่าลูกก็บ่เคยฝันจั่งซี้จั่งซี้นะ
เออ อืม
คือแบบ มันเป็น
อืม
ไปเบิ่งแต่นำทำนายฝันซื่อๆแหม
อ่า
มัน
เออ
มันมีสิบห้ากับห้าสี่
อืม
อ่าคันแมันว่าได้กุ้งนี่ติ
แม่น
อ่า
แล้วเราก็บ่ทันได้รู้บ่ทันได้ไปตี
อ่า
อืม
โอเคไหมถูกไหม
อืม
ถูกถูกยิ้ม
อ่าแคปหน้าจอพี่น้องเด้อ
ยิ้มหวา นๆ
เออ
เนาะสำหรับน้องกานต์
อืม
สดๆมันมัน ลำลำเรื่อย
ได้ เออมันสิบ่แม่นเจ็ดเก้าบ่เนาะบัดนี้เนาะจับกุ้งนี่เนาะ
อันนี้ก็บ่ทันรู้บ่ทันได้ไปผู้เฒ่าเพิ่นตีให้จั่งซี้นะ
เออ เออ
ทันได้ให้ผู้เฒ่าตี
โอ้ต้องต้องให้เพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นตีให้
แม่นอันนี้คือแบบหนูเห็นในทำนายฝันจั่งซี้นะ
อืม โอ้อืมแต่ที่จริงแล้วเฮาเห็นในทำนายฝันแต่ว่าตัวฝันแท้ๆมันกุ้งมันเป็นเก้าเด้
โอ้หนูบ่เคยฝันเห็นกุ้ง
เออ
ก็เป็นปลาจั่งซี้ก็พอลุ้นอยู่
เออ
เป็นปลาเป็นกิ้งก่าจั่งซี้รู้เลยว่ามันเป็นตัวใดเป็นหมาจั่งซี้เนาะ
เออ เออ อืม
ถ้าเป็นงัวนี่มีศูนย์เก้ามามีเก้ามาอยู่แล้ว
เออ โอ้คันเห็นคันเห็นงัวว่าเถอะ
แม่น
อืมคันงัวนี่มั่นใจเลย
แม่นค่ะงัวมัน
งัวกับหมาแม่นบ่
งัวกับม้ามันใจแรงเลย
<laughs> มั่นใจคักเลย อืมอืมเห็น
เพราะว่าอันนี้บ่ทันได้มั่นใจว่าหยังที่
เออ
หนูบ่เคยฝันแบบนี้
โอ
บ่เค้ ยฝันเห็นสัตว์น้อย
เออ โอ้บ่คันเห็นบ่เห็นกุ้งกุ้งกั้งกั้งนี่บ่เคยฝันเห็น
บ่บ่เคยปลาน่ะเห็นดูอยู่ปลาก็ได้ดู
เออ
งูก็ได้ดูอยู่แต่ว่าอันนี้บ่มั่นใจ
เออเออ เออตัวตัวนี้อ่าตัวเจ็ดตัวกระจับกุ้งเนี่ย โอ้บ่บ่มั่นใจว่าเถอะ
แม่น
ว้าตัวอืมตั้งแต่พุ่นก็แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่ก็ได้แบบฟุกๆเลยเจ็ดสองอ่ะ
เลยแบบฟุกๆ <laughs> แม่ด่าเลยได้
<laughs> เออซื้อเจ็ดหาคือบ่ซื้อเจ็ดสองว่ะดิ
แม่น
ได้แบบฟุกๆอืม
เอาอั่นก็เลขมันตัวเดียวกันนี่แม่ว่า เจ็ดห้าหนึ่งห้าเจ็ดสองมันเลขตัวเดียวกันหนูบ่ซื้อใส่ว่าซั่นแม่ว่า
อืมเออ
ก็เลยว่าโอ๊ยลืมตัวว่าซั่น
เออเออ
ก็เลยซื้อซื้อซื้อตัวว่าซั่นฮ้องใส่แม่
เออ
ถูกเสยแม่หัวสักไก่บัดทีนี้โอ๊ย
<laughs> คนสิได้
สักไก่กูบอกมึงซื้อคักๆเนาะทุ่มแม่มันหลดเนาะว่าซั่นยายว่า
ว่า เออ เออเออถูกคักเลยวะที
ง่วงนอนแล้ว
อ่ะ
ครับผม
เอาจับให้พ่อเนี่ยมาดิอืมอืมอ่าครับ เอฟ ซี ครับผมความฝันเบื้องต้นของน้องกานต์เนาะครับเนาะเพิ่นฝันได้จับกุ้งเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับอืมได้จับกุ้งแต่ว่าเพิ่นว่าไปเลขในความฝันนั่นเบิ่งแล้วคือเป็นหนึ่งหามีหาสี่นำว่าสั่นส่วนเลขส่วนตัวของเพิ่นก็คือห้าหกเม็ดเดียว อันนี้เป็นเลขเงินปากผีครับ เอฟ ซี ครับผมอ่าโอ้ซีซี่บอกดิเออเอา เอฟ ซี ครับผมโชคโชคมันมานำเราด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีความฝันของน้องกานต์นะครับเนาะเพิ่งมาหาตั้งแต่ตัวงวดมาครับ เอฟ ซี ครับผมอ่าโอ้
อืม <laughs>
ซี่ใช้ตัวนั้นดิ โอ้ซี่ใช้ซี่ไม่ดูซี่ไม่ดูเออ
เป็นไงเอาไหม้
โอ พูดนะบอกเลยครับเอฟ
ว้าถึกบ่
ซี ผมหาหกกับเจ็ดเก้านะครับ
ถึกบ่
เอฟ ซี ครับผม
ถึกบ่
อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณน้องกานต์เลยครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ